ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เฮาเรียนหนังสือให้สูงสูงสิ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา พ่อตู้แม่ตู้ทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน Channel คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ผมก็มีเมนูดีๆมาแนะนำพ่อพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับ เมนูสำหรับมื้อนี้ก็เป็น ตำเส้นด๋องเด้งครับ แล้วก็ยำวุ้นเส้น ได้ตำเส้นด๋องเด้งกับยำวุ้นเส้นมาจากโรงทานครับ วัดบ้านผมมีโรงทานก็เลยได้ ผมไปโรงทานมาก็เลยได้นะครับ ใส่ถั่วดินนะครับ ใส่กุ้ง ใส่บักพริก ใส่เส้นหมูยอนะครับ แล้วใส่เม็ดกระถิน แล้วก็บักเขือเทศพร้อม ผักมื้อนี้ก็มีของแซ่บครับ ขาดบ่ได้ บักเขือ นี่ครับ ถั่วผู้ ยอดบักกอก บรรยากาศมื้อนี้ก็อยู่สวนหลังบ้านนะครับ ข้างหลังก็เป็นสวนดอกไม้พร้อม อ้าวๆ อ้าวๆ นะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายอยู่ไร่ ถ้าพ่อพี่น้องนะครับ อยากข้าวแลงกันแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ เผ็ดๆ เส้นนุ่มๆ นะครับ ยำวุ้นเส้นนี่เผ็ดได้ใจอีหลีครับ พ่อแม่พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงนะครับ ผมได้ตำเส้นด๋องเด้งกับยำวุ้นเส้นเผ็ดๆ นะครับ ลมเย็นๆจักหน่อยครับ ทางบ้านพ่อพี่น้องนี่ฝนตกบ่น้อครับบ้านผมนี่บ่ตกนะครับ เอาหลายมื้อแล้ว บักเขือหน่วยใหญ่ครับ มันเริ่มแก่แล้ว ผมก็สิมาเว้าอาชีพของครอบครัวผมให้ฟังครับ อาชีพของครอบครัวผมก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ นา2-3ไร่แล้วก็สวนมันครับยางก็บ่ทันได้กรีดดอกอีกโดนอยู่ รายได้หลักๆก็มาจากตัดไม้ข้าวหลามนะครับ ตื่นแต่เช้าเข้าป่า ฮอดป่าก็ประมาณ10โมง 11โมงแล้วครับ ไปตัดไม้ข้าวหลามนะครับ ตัดเป็นลำเป็นลำ 6 ลำ 100 ไกลเติบอยู่ครับ จากป่าไปบ้านก็ดิ 10-20 โลครับ ย่างไปกลับก็ดิ แบกก็ 20-30 โลนะ ไกลสุดก็ไปกลับ 40 โลเลยนะครับ ฮ้อนคันครับ กลับมาอีพ่อเพิ่นก็เฮ็ดเป็นลำเป็นลำ 3 ลำ 100 4 ลำ 100 นะครับ ไปส่ง อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ ไปส่งก็เลย ไป 2 ทุ่มกลับมาตี 4 ตี 5 บางเทื่อก็ตี 2 ตี 3 บางเทื่อก็ 6 โมงเนี่ยครับ บ่มีทางเลือกครับ ไกลปานใดก็ได้ไปส่งเพิ่น คนลำบากกว่าเราก็หลายครับ เอาไม้ลงไปขายก็พอได้ซื้ออยากซื้อกินค่าใช้จ่ายในบ้านแต่ละมื้อแต่ละเดือนครับ ถามว่าผมเมื่อยบ่ท้อบ่นะครับ มันก็มีท้อมีเมื่อยนะครับบางเทื่อแต่ก็ต้องสู้ครับ ต้องกินต้องใช้ เมื่อยปานใดก็ต้องเฮ็ดนะครับ คนลำบากกว่าเราก็หลาย ผู้ใดที่กำลังเริ่มเฮ็ด YouTube ผมก็เป็นกำลังใจนะครับ คนที่กำลังเฮ็ดหรือกำลังที่สิเฮ็ดนะครับ ผมก็เฮ็ดบ่เก่งครับ ผมก็เฮ็ดมาเรื่อยๆนั่นล่ะ สู้เพื่อเจ้าของ สู้เพื่อครอบครัวพ่อแม่นะครับ อยากให้ครอบครัวดีขึ้น ตำเส้นด๋องเด้งกับยำวุ้นเส้นมื้อนี้ก็แซ่บคักแซ่บแน่ครับกินเกือบเบิด ถ้าพ่อพี่น้องครับมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหลงจ๋าไทบ้าน Channel นำเด้อครับ ขอบคุณครับ